ค่ะอันนี้คือแตง แตงที่เราขูดแล้วเนาะค่ะนี่ขูดแล้วก็สิไปบีบเอาน้ำออกมื้อนี้สิสิซุปใส่ไอ้แครอทนำเพื่อ ให้มันเป็นสีสันเนาะค่ะ ปลาทูนี่ก็สิเอามาแจะ ตำซุปใส่ แตงนี่เป็นแตงลานอันนี้ใส่มันที่เราขูดออก เอาแต่ด้านนอกบ่เอาใส่มันเนาะค่ะเพราะใส่มันเนี่ยมันสิเป็นน้ำอันนี้เราก็สิไปบีบน้ำออก ค่อยสิเอามาซุป ซุปแบบบ้านเฮาล่ะค่ะซุปแบบอีสานอีสานนะคะ ซุปกินกับข้าวเหนียวตุ๋ยกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวตุ๋ยบ่แม่นตุ๋ยกับข้าวเหนียวดอก ข้าวเหนียวตุ๋ยเนาะซุปแซ่บๆบ้านเฮา กินกับทอดกระทะเอฟดอนเนาะค่ะไก่ทอดกระทะเอฟดอนกินกับซุปบักแตง แซ่บๆมื้อนี้คือเก่าค่ะ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อค่ะคำว่าแซ่บๆเนาะค่ะ ตำปลาทูสิซุปแตงค่ะ แตงนี่เคยซุปลงแล้วเนาะค่ะเที่ยหนึ่งแต่ว่าบ่ได้ใส่แครอท อันนี้เฮาสิซุปใส่แครอทนำ อันนี้แตงที่บีบน้ำออกแล้วเนาะค่ะ บีบน้ำออกแล้วก็สิได้ประมาณนี้เพื่อบ่ให้มันเป็นน้ำ เฮาสิใส่แครอทนำ ใส่ชูรสไปนิดนึง ตามด้วยพริกป่น ข้าวคั่วขาดไม่ได้ซุปก็คือข้าวคั่ว น้ำปลาร้า น้ำปลานิดนึง ซุปแตงร้านค่ะปกติสิซุปแต่แตงกัวมื้อนี้ซุปแตงร้าน ใส่ไอ้แครอทมันก็สิมีสีสันแน่เนาะค่ะเพราะว่า เฮาซุปนี่เฮาใส่น้ำบักนาวนำ บ้านเฮาเขาเจ้าซุปหยังนี่เขาเจ้าบ่ใส่น้ำบักนาวแต่ว่า คันซุปบ่ใส่น้ำบักนาวเฮาก็บ่แซ่บเนาะค่ะบ่มักเนาะค่ะ ก็ออกมาสิปานนี้ค่ะตำมาก็บ่ได้เพราะว่าแตงกวามันสิเป็นน้ำเนาะค่ะ นี่นี่บีบน้ำออกแล้วนะนี่ สิได้พอประมาณนี้ค่ะ แซ่บเด้อค่ะผู้ใดบ่เคยไปเฮ็ดกินลองไปเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ เวลาใส่น้ำปลาหรือว่าน้ำปลาร้าเนาะค่ะเราก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ปลาทูนี่มันสิออกเค็มเนาะค่ะเวลาเราเอามาสุปแล้วมันสิเค็มเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปหลายมันก็สิเค็ม เสร็จแล้วค่ะ แซ่บๆซุปแตงค่ะ ซุปแตงแตงร้านเนาะค่ะนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะแซ่บค่ะ ใส่แครอทให้มันมีสีสัน เสร็จแล้วค่ะซุปแตงร้านหรือว่าแตงกัว ใส่ปลาทูใส่แครอทเพิ่มสีสันเข้าไปสิออกหวานๆค่ะ ใส่ข้าวคั่วหอมซอยผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งสะระแหน่เข้าไปก็เป็นซุปบีบน้ำมะนาวน้อยนึงเนาะค่ะสิออกเปรี้ยวๆนิดนึง จบคลิปแค่นี้ละค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คนทุ่งกุลาในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆผู้สิมาติดตามให้ จบคลิปซ้ำนี้ละค่ะสวัสดีค่ะ